สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม เข้าแล้วครับ ผึ้งเข้ากล่องล่อเราแล้ว กล่องแรกครับ ผมเพิ่งมาเห็น ไม่ได้เห็นตอนเขาเข้านะครับ ผมพอดีเดินเข้ามาสวน ตอน 2 วันที่แล้วนะครับ ยังไม่มีนะครับ แสดงว่าเข้ามาได้ประมาณวัน 2 วันนี่แหละ เพราะว่า 2 วันที่แล้วนะผมมาดูก็ยังไม่เห็น เพราะว่าผมเนี่ยครับผมเพิ่งจะเอาน้ำมารดไอ้น้ำมาเขาเรียกอะไรรดต้นมะพร้าวอะครับ ทีนี้วันนี้ผมขี่มา เอ้า เจอรังผึ้งเข้าผมเห็นใน มีตัวเขานะครับ บินเข้าบินออกเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ ว่าจะเห็นบ่ โทรศัพท์มันจะเป็นรุ่นเก่าได้ครับ เครื่องนี้ พอผมรอโทรศัพท์ผมอยู่ผม โทรศัพท์ผมส่งไปซ่อมครับ ก็จะไม่ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ แต่จะเห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่เนาะครับเนาะ นี่คือกล่องล่อผึ้งแบบยางรถยนต์นะครับ เราลงทุนก็จะประมาณ ถ้าไม่รวมแผ่นกระเบื้องนะ ก็จะมี ตัวนี้ครับยางเส้นละ10 บาท ก็จะเป็น20เราก็จะไปทำฝากล่องฝาที่จะเอาไว้ให้ เขินว่าให้ผึ้งไปทำรังเกาะอยู่ครับ นั่นแหละครับคือต้นทุน แผ่นกระเบื้องเราเป็นกระเบื้องไอ้เก่า ของบ้านนี่แหละครับ ผมก็ตีราคาให้บ่ได้เนาะถ้าผู้ใดหาได้แบบใดก็ ลองเบิ่งครับ หรือจะเป็นแผ่นสังกะสีปกติก็ได้ อันนี้เราได้เป็นแผ่นกระเบื้องก็ดีครับ จะได้เย็น ถ้ากล่องนี้ สมมุติว่า ได้เก็บจริงๆ ถ้า เยอะจริงๆ เต็มตามที่เรากำหนดไว้เนาะ น่าจะได้บ่ต่ำกว่า10ขวดขึ้นนะครับ แต่ละกล่องก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับกล่องใหญ่กล่องน้อยนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับประชากรของผึ้ง ที่เพิ่นมาทำรังนี่ คือถ้าประชากรเขาน้อยเขาก็ทำรังเล็กได้แค่3 ขวด2 ขวดก็แล้วแต่ครับ มันไม่ได้แบบจำกัดอยู่แค่ว่า10 ขวดหรือ5 ขวดอย่างเงี้ยนะครับเราก็บ่รู้แล้วแต่ปริมาณของผึ้งพร้อม แต่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ผึ้งเข้ากล่องล่อของเขาเนี่ยเพราะว่านี่เป็นครั้งแรก ในการทำกล่องล่อด้วยยางรถยนต์ครับ ผึ้งมาเข้าละ ก็ตื่นเต้นได้ครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปเป็น ไอเดียหรืออยากเอาไป ประยุกต์ใช้ ที่ ตัวเองทำล้ออยู่ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ ทำไมผมถึงทำยางกล่องยาง2ชั้นเนาะ ชั้นแรกนะคือผมแค่หนุนเขาขึ้นมา ถ้าเราเอาแค่ยางล้อเดียวนะเกิดเวลาเราเอานะครับ มันจะบ่สะดวกเพราะว่า มันจะติดดินเนาะ เราก็เลยลงทุนซื้อ มันมีทริคเล็กๆอยู่นะครับ คือลงทุนซื้อไอ้ยาง พุ้ยไฮนะครับ เอาไว้ข้างล่าง เอายางหน้าใหญ่ๆ แบบขอบ20ขอบ20ขอบบางๆครับ แต่หน้ากว้างๆหน่อย เอาไว้ข้างบน สังเกตนะครับนี่ เพราะว่าเราอยากให้เพิ่นเต็มเต็มนี่เลย ก็ถือว่าเป็นไปอย่างที่เราคาดการไว้เด้ เพิ่งจะเข้าเดือนนี้แหละครับ ส่วนมากที่เยอะๆกุมภามีนา เดือนเมษาเราก็เก็บ นะครับ ไผอยากเอาไปทดลองทำเนาะครับเนาะก็ ลองเบิ่ง ผมว่ามันจะง่ายกว่าการไปตีกลองอยู่ บางคนไปต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะแยะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งวิธีวางง่าย ๆ ก็คือ เราไปซื้อแผ่นใน แผ่นฝ้ายิปซัม มาทำฝาลองดูครับ มาเอามาลองดูกันว่ามันจะเข้าบ่ เดี๋ยวผมจะซื้อมา มันจะตกแผ่นละ10หรือ20บาทนี่แหละครับ เราก็กล่องหนึ่งเราก็จะลงทุนไม่เกิน100หรอกครับ นี่แต่ผมเห็นกล่องนั้นก็น่าจะเข้าบ่ เฮ้ยกล่องนั้นก็น่าจะเข้าครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยเขามาหาว่ะ เขามาหาครับอย่าเพิ่งไปกวนเนาะเฮ้ยเข้าแล้วว่ะเข้าแล้วครับ เข้าแล้วป่ะ ตอนเนี้ยเพิ่งกำลังยักย้ายรังเยอะ แต่รังเนี้ยครับ เพิ่นเข้าเขาก็ดีใจเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง เดี๋ยวผมพาดูปากทางก่อน บางทีปากทางเข้า เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับ มัน เราก็มาตรวจเช็ค พอดีมะพร้าวผมไอ้ ต้นใหญ่ออกจันแล้ว ผมก็เลยว่าเอ๊ะ เราจะมาอาศัยว่ามาเบิ้งมะพร้าวหาพร้อมครับ มันน่าจะมีหลายองค์ประกอบอยู่นะ ที่ทำให้ผึ้งเข้ากล่องได้นะครับ เราก็ต้องมาตรวจเช็คเบิ้ง ข้างในมีแมลงมุมหรือเปล่า ถ้ามีแมลงมุมเยอะไปก็บ่ดีครับ เวลาผึ้งมาสำรวจ เข้าไปแล้วก็ไปติดใยแมลงมุมก็เป็น ทำให้เขาบ่อยากอยู่ ตรงนั้นผมยังบ่ทันได้ว่า ยังไม่ได้เอากระเบื้อง หรือว่าสังกะสีไปปิดครับ เดี๋ยวตอนแรกก็ว่าจะไปวัดนี้แหละ แต่พอดีผมต้องไปเบิ่งสวนยางก่อน ก็เลยน่าจะบ่ได้ทำ ก็โอเคครับ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด ไอ้ ประยุกต์ใช้ในส่วนใน ตัวเองวางล้อหรือจังใดก็ ผมก็ ยินดีแชร์ประสบการณ์เลยครับ ได้คือกัน นี่ ลองเบิ้งครับผมลองเบิ้ง นี่โอ้ดีใจมากครับ เข้ากล่องแรกเลยนะครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ว่าเคยเฮ็ดใส่ ยางรถยนต์ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากก็เพียงแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวจังใดก็ ถ้า ไอ มีคลิปต่อไปผมก็จะมาลงให้เบิงมีวิตอนเอาตอนอย่างผมก็จะมาอัปเดตให้เบิงเรื่อยๆครับ วิธี ทำวิธีเก็บเดี๋ยวผมขอ เอาโทรศัพท์ใหม่ผมก่อนตอนนี้ผมได้กลับมาใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าพอดีเครื่องผมส่งไปซ่อมมา ก็ยังบ่มาเนาะอันนี้ผมเครื่องสำรอง มันก็จะ ถ่ายยากเลยครับ ผมบ่ลึง <laughs> บ่ถนัดไม่ถนัด คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอย่างก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอและ ทำสวนของผมนะครับ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ พาไปเพิ่งใกล้ๆ โอ้เราต้องขยับเขาออกไอ ขยับ สักหน่อยไหมครับ นี่ โอ้ยเดี๋ยวเขาต่อยเราไปครับควันเพิ่น